ตัวสิได้ยากนะคนป่วย
มันเป็นจั่งใด อันคุณแม่ไข้ขึ้นบ่จ้า
โอ้ บ่บ่เบิกทรัพย์บ่ไข้ดอกบ่ไข้ดอก
โอ้ย ไปแต่เด็ดตูนเพิ่นแต่
เดี๋ยวเฮาบ่มีไล่กันซื่อแต่เขาเฮ็ดไล่ส่งไปเบิ่งดอก
จ้า
คุ้มกันอยู่ว่าซั่นเบิดมื้อเบิดเว้นอันบ่ติงบ่ปากก็ละเขาก็บ่กิน
เออ โอ้ย
ครอบแม่นี่ล่ะครอบแม่นี่ล่ะลื่นอันผู้พระมันถือท่วงแม่ว่า
จ้า
บ่ให้แม่น่ะซื้อเลขถือถึงหมื่นบ่ถึงจังไดเลขเล่าถืออาทิตย์นั้นตั้งเจ็ดหมื่นเนาะ
เออ แม่ถือเลขอยู่
เออแม่ถือเลขเล่าตลอดเลขง่ายก็ถือแปดห้าน่ะ
จ้า
โอ้ยใช่บ้านการว่าไอ้แม่ว่าซั่นเด้อคือไปลงแต่ YouTube แท้ว่าซั่นเอาเพิ่นของแต่สิมาเอาแต่ก่อนเพิ่นบ่ได้มาลงของแม่นางนี่ซั่นดอก
โอ้จ้า
เออเมื่อวานไปฟังลำก็เจ้าเอิ้นใส่ว่าซั่นซ่องใดซ่องใดคุณตัว
<laughs>
เออผู้ลางคนบอกลูกมาเฮ็ดแม่เอาบ่ทันอันที่ลงมื้อใดเจนางซั่นว่าแม่ขี่รถออกมาซื้อของตลาดน่ะ
มื้อเช้านี่บ่จ้า
มื้อนี้ล่ะฮะ
มื้อเช้าติเขาถามเบิดตลาดติแม่
ตามมื้อตลาดบอกให้เขาเจ้ากดไปหาเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์มีลูกพญานาคคันบ่แม่ว่าซั่นเออลูกพญานาคก็กดไปซะดอก
อืม <laughs> จ้า
เพิ่นก็หัวเพิ่นก็สะอ่อนแม่คือหยังตัว
เออ
เออแท้ๆไปโรงพยาบาลตัวเขาเจ้าคือเอิ้นว่าซั่น
ป๊าด เขา
ก็บ่ได้ไปลงให้ไผเด้
ถามเอาเลขเบิดโรงบาลเด้บ่จ้า
เออเบิดโรงพยาบาลน่ะเจ้าหมอคือกันใจผู้ขายกาแฟว่าผู้ขายกาแฟลึงกับแม่นะ
โอ้ จ้า
เออแม่บ่อยากเว้าดอกเออผัดที่ว่าแม่คุยแม่บ่ได้คุยแม่ก็
จ้า
ให้เลขให้หยังมันก็ถืออยู่มันบ่ค่อยหลุดดอกของแม่น่ะมันมันบ่ค่อยมาลำไรคือของหมู่อีนี่แม่นบ่
จ้า แม่น
เออนั่นน่ะเลขฝันก็คือมื้อนั้นก็หกเจ็ดเท่านั้นเด้
จ้า
เออมื้อนี้แม่สิมาวางแนวทางของของเลขลับวงในเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ เป็นลับวงในบ่จ้า พิเศษหรือธรรมดาจ้ามื้อนี้
เออเป็นลับวงในก่อนนะ
พิเศษหรือธรรมดาวงในมื้อนี้
เอาพิเศษแล้วเนาะไผสิบ่ธรรมดามาก็ต้องให้มันได้ตัว้ลูกบ่ได้
โอ พิเศษ พิเศษค่ะ
เออแล้วมันก็สิมีมาอีกล่ะแหมเพราะว่าเลขเขามันบ่คือไผแม่นบ่ล่ะเบิกทรัพย์
จ้า จ้า
เออให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งไว้แต่ก่อนนั่นนี่เบิกทรัพย์บอกอันซุม เอฟ ซี ในเด้อบ่ได้มาเอานำแม่
จ้า
ผู้ลางคนก็โทรมาต่อว่าแม่แม่บ่เอาเลขไปลงเพิ่นลงหยังแม่โทรไปเพิ่นบ่มาเอาเฮาก็วางสิแม่นบ่
จ้า จ้า
เออนั่นน่ะแล้วคันอันนี้เราค่อยโทรหาแม่หลังไมค์เด้อ
จ้า
เออเอาวิ่งสองกับเก้า
จ้า แป๊บหนึ่ง วิ่งสองกับเก้า
จ้ะมีสองสี่สองแปด
สองสี่สองแปด
หนึ่งเก้าหกเก้า
หนึ่งเก้าหกเก้า
จ้ะวันนี้เลขสามตัวเก้าเก้าสองหนึ่งเด้อ
เก้าสองหนึ่ง
นั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะของแม่น่ะ
โอ้ย สุดนี้มันออกอันตำลาวตัวนี้แม่
ออกกะยามันบ่เกี่ยว
เนาะ เออ
เออ
โอ้ยเสียดายคันได้เมื่อวานตำลาวเลยดิเนาะ
บ่เกี่ยว เออว่าบ่ว่ามันบ่ได้เพื่อนเพิ่นของแต่มาบางบายเพิ่นแล้วว่านั่งไม่เฝ้าไปลงเพิ่นเสด้อซั่น้
อืม โอ
แม่ออกมาซื้อกับข้าวไว้ได้เพิ่นไปทุ่มก็เลยออกมาพอดีบัดนี้แม่ก็เลยสิออกมาซื้อเลขตัวนี้ละไว้น่ะ
ค่ะ จ้า
เออสิมาซื้อไว้จากร้อยตัวคูณร้อยตัวนะ
จ้า
เออเขาจะเปิดขายแล้วอยู่
มันก็ได้มาอันบ่ค่ะสุดนี้
ว่าไหนก่อนเบิกทรัพย์
มันก็ได้มามื้อนี้เลยแม่นบ่จ้า
จ้าเขาเลยมามื้อนี้จ้ะแต่เพิ่นก็เน้นให้พร้อมเด้
อื ม อืม
เออเพิ่นเน้นสองสี่เด้เพิ่นเน้นสองสี่กับสองหนึ่งเด้
สองสี่กับสองหนึ่ง
จ้า
จ้า
สองสี่กับสองหนึ่งมีแค่นี้แหละเดี๋ยวก็จะเอาเลขลับอีกลับที่เศษๆเลยอันนี้ก็เศษคือกัน
จ้า
ต่อไปเลขที่สีมาอีกสุดท้ายคือเป็นเลขล่างเด้อโอปอกับเบิกทราบเอ้ย
โอ้ จ้า ที่มีอีกแม่นบ่ค่ะ
เออสีมาให้คือเออสีคือสีมาให้คือแปดห้ากับแปดสองอันเด้อ
อืม
เราฟังเอาโลดจะฟังเอาโลดบ่โดนดอกจะฟังเอาโลดเดี๋ยวแม่สิติดตัวมาให้นี่บ่เกินสองสามมื้อละเอาไม่เขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่เลย
จ้า ค่ะ
เออนั่นน่ะมันสิมาแบบแปดห้ากับแปดสองนั่นล่ะเพราะคนสิถือหลายน่ะ
โอ้ เขาเอิ้นรับ วี ไอ พี บ่ค่ะ
เออเขาเอิ้นรับ วี ไอ พี เขาเอิ้นน่ะ
อื
อันนี้รับวงในของแม่น่ะ
ม ค่ะ
แต่ช่วงคือเก่าเอาหั่นล่ะแต่สมัยปู่ห้าเจ็ดแปดระเบิดทรัพย์มันบ่รู้ดอกเลขแม่น่ะ
จ้า จะมีวี
เออแต่แม่ได้ลอตเตอรี่เด้
ไอ พี วิ
รับ วี ไอ พี
จ้า <laughs> สิมีสองหางบ่หางเดียวบ่จ้า วี ไอ พี
แต่ยังว่าสองสี่กับสองหนึ่งว่า
อืม
อัน วี ไอ พี นั่นมีสองหางคืองวดก่อนคือแปดหากับแปดสองมันเข้าแปดหา
โอ้ โอ้สิมีสองหางขาวมือสุดท้าย
บ่สุดท้ายแล้วแหละเดี๋ยวสักพักนี่เสาสองสามมื้อแม่ก็ปล่อยให้โอปอไปปล่อยพระเจ้าโลด
โอ้สิได้ซื้อทัน
มันดังมันหยังเลยมันสิออกแต่มันออกมันดังออกคือเก่านั่นล่ะ
จ้า
แต่ว่าหันยังสู้กันกับเลขอาจารย์ต้อยของแม่ก็ยังออกคือกันเนาะ
จ้า
เออแต่ของเพื่อนมันได้ที่ตัววันนี้ของแม่มันบริเวณสั้นของแม่น่ะนะนั่นน่ะให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาอันสูตรทั้งเครื่องนี่บอกเพิ่นจัดแล้วเด้อเบิกทรัพย์มันบ่ได้เปลี่ยนที่เลขแม่น่ะ
ค่ะ
เออบัดนี้เลขลับพิเศษคือล่างสิมาอีกบัดนี้น่ะ
ค่ะ
นับจากมื้อนี้ไปประมาณสี่มื้อเด้อ
จ้า อีกสี่มื้อเนาะจ้าเนาะ
เออสี่มื้อจะให้แม่พอโทรไปนำเด้อคันตันโทรมาเอาเลยแล้วแม่จะให้ไปซื้อกันพวกลอตเตอรี่ไว้เพิ่นสิได้เงินได้หยังแต่ว่ามันบ่อั้นดอก
จ้า สิเป็น บ่
อืมมันมันบ่ถึงเลขอ่านเขาเพราะว่าเพิ่นเว้ามาข้างๆแล้ว
โอ้เลขดังไม่ออก ออกเลขไม่ดัง
เออนั่นล่ะเพิ่นเว้าเพิ่นเว้ากับแม่แล้วเด้เมื่อสวยนี่น่ะเพิ่นคุยกับแม่แล้ว
ค่ะ
เออเพิ่นบอกให้แม่ไปซื้อไว้โลดเพิ่นว่าสิจ้าซื้อแล้วเลยว่าสิ
อืม ค่ะ
เพิ่นเอามาให้ผู้เที่ยวน่ะคนก็ถือน้ำลายอยู่บ่แม่นบ่ถือคือได้สีบุเรียงก็รอคือกันแบบนี้น่ะ
ค่ะ
พอแม่มากูจักแม่บอกเขาแล้วรอเบิ่งของโอปอเด้อเมื่อเช้านี่โตโทรมาแต่เช้าเนาะ
จ้ามื้อเช้าโทรเช้า
เออก็ว่าอยากให้ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ต้องเว้าให้เพิ่นเข้าใจเด้อแต่ว่าเลขรับ วี ไอ พี น่ะอีก สาม สี่มื้อคือได้คือมันเป็นตารางผู้ใดสิการบนไว้กะยาคือว่าเลขชุดนี้มันมาลางอ่ะนะโอปอ
ล่างอย่างเดียว
เออก็เข้ากับกันไว้ก็ได้แต่พวก เอฟ ซี แม่น่ะกันได้เขากันพร้อมเด้
ค่ะ
อืมบอกกันถ้าบอกกันเขาถึงเลขเงินบ่ได้ดิเนาะแม่นบ่
จ้า
เอาหั่นล่ะเพิ่นสิว่าเฮาเว้ากันหลายเพิ่นสิว่ามาโสตายอิหยังกันบ่รู้ ต้องเว้าให้เข้าใจมันได้ยังได้สั่นเออเพิ่นสิว่ามาโซกันอีหยังอยู่ใน
<laughs> เอาเว้าให้เข้าใจ <laughs>
YouTube อีกเขาสิด่าเฮาดิ
อาสิบ่เข้าใจเดิเนาะสิมาจั่งใดแม่นบ่
นะอัน เออต้องว่าจังซี่เด้ออย่าไปว่าเก้นางซื่อๆเด้อแต่ว่าร้านนวดแพรว่าเขาเจ้าเหมือนของใจคือมันมีนางผู้นึงเฒ่าๆว่าซั่นเขาเจ้าว่าแต่แม่บ่ได้เบิ่งแม่บ่ฮู้จัก
มันมีหลายนาง
เออเขาเจ้าเลยบอกว่าให้ว่าของร้านนวดแพรว่าแต่คนสิเบิ่งดี
ค่ะ ได้ค่ะ
เออเพราะว่ามันบ่ได้เอาหน้าแม่ขึ้นเดี๋ยวก็เฮ็ดนั่นกันมันบ่ยากดอก
จ้า
บอกให้เพิ่นกดรอไว้แล้วเด้อ
จ้า
เออนั่นล่ะคือแม่ว่าแหละแต่ว่าเลขเรามันปล่อยบ่ได้
จ้าเลข
ปล่อยของเพิ่นบ่ได้เพิ่นสิด่า
จ้า
เออนี่ล่ะเฮาเอาแต่เลขไทยเฮาเหลือเนาะ
จ้า เอาแต่เลขใหญ่นี่ล่ะค่ะแม่
เออเอาแต่เลขไงอันเออคันให้ เอฟ ซี เพิ่นน่ะไปหาจับอันสลากกินแบ่งมันออกแล้วบ่โอปอ
อืมก็สิ
อันลอตเตอรี่มันออกแล้วบ่
เขาก็ขายแล้วเดะล่ะค่ะ
เออเออไปไปซื้อเลยประเทียมมันได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
อ่า ตัวใดน้อสุดรางวัลที่หนึ่ง
ว้ายซื้อรางวัลที่หนึ่งไปซื้อรถค่อยนั่นเอาไปลงให้ เอฟ ซี กันค่อยโทรกลับมาหาแม่เด้อ
จ้า
เป็นเอาสุดท้ายนี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นมันมันเฮงๆคือเก่าแล้วเนาะลูกเนาะ
จ้า
เออกลับมาใหม่ก็ต้องเฮงต้องปังอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
จ้าบ่หายไปโดนเนาะจ้าเนาะ
เออจ้าจะเลือกบอกเพิ่นกดติดตามไว้เด้ออีกสี่มื้อเป็นเลขลับ วี ไอ พี ล่ะบัดเนี่ย
ค่ะ วี ไอ พี อีกสี่วัน
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
อืมเอาจังซั่น ล่างอย่างเดียวบอกเพิ่นกดรอเด้อเบิกทรัพย์กับโอปอ
ค่ะ ได้จ้า
จ้าเอาสุดท้ายนี่ก็คือแม่บอกอะไรเพิ่นไปหาสลากกินแบ่งไว้ก็ได้เที่ยได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืมแต่ว่ามื้อมื้อนี้ชุดบนอย่างเดียวบ่จ้ามื้อนี้
ชุดชุดบนอย่างเดียวชุดบนก่อน
อ
อีกืสี่มื้อเป็นรับ
ม
วี ไอ พี เด้อ
อีกสี่วัน
อีกสี่วันเป็นรับมันเป็นรับ วี ไอ พี บ่มีใครคือบ่มีใครเหมือนเหมือน <laughs> บ่คือไผของเฮาน่ะ
จ้าเลขล็อกชุดล่างเนาะ
เออล็อก วี ไอ พี ล่างต่อไปน่ะ
จ้า อันนี้ อันนี้ให้มานี่เป็นบนอย่างเดียว
จ้ารับวงใน
โอ้ รับวงใน
จ้า
แต่ว่าอัน วี ไอ พี ล่างมีสองหางบ่จ้าแม่
สองหางครึ่งวัดก่อนปอยแปดหากับแปดสอง เน้นแปดหาว่าหั่นน่ะ
อืม
จ้ามันก็เข้าเอาไปเว้า เอฟ ซี มันเข้าใจเด้อ
ค่ะ ฟังแม่จ้ะ
เอาโชคดีโชคดีทุกคน เอฟ ซี จ้าสวัสดี อย่าหัวบอกกันคน
<laughs> แม่นางให้มาแล้วเนาะค่ะ รับรับวงในบนนะคะ ชุดบน อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมสอบกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ งวดนี้ก็ถือว่าเอามาให้ เอฟ ซี ดูงวดแรกเนาะค่ะเนาะสิเป็นจังใดไปลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ